สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเราล่าช้าไปนิดนึงนะคะแต่เราก็มีรายการดีๆให้ทุกท่านคอยติดตามต่อไปค่ะนะคะต้องขอโทษด้วยค่ะนะคะสำหรับวันนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะเรามีโครงการดีๆให้กับ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดของเรานะคะนั่นก็คือโครงการให้คำปรึกษาและบริการ ข้อมูลเทคโนโลยีนะคะของคลินิกเทคโนโลยีนะคะ
ถึงรูปไอศครีมได้นะคะเดี๋ยวนี้คนก็หันกลับมาทำพวกไอศครีมใช
ในวันนี้ ใช่ค่ะ เอาน้ำมันมาเลยใช่ไหมคะก็คือสกัดสกัดโดยการ
่ ทำเป็นไอศครีม
ไอศครีมนะคะสกัดโดยการบีบน้ำมันออกมาบดปั่นให้ได้น้ำหลักการเดียวกันของวันนี้เหมือนกันค่ะก็คือเอาส่วนของน้ำนั่นเองมาใช้ค่ะนะคะก็ใส่ลงไปด้วย
ใช่ ใช่ เสร็จแล้วเราจะใส่ลงไปต้มด้วยนะคะเพื่อให้ลดความเปรี้ยว
ค่ะ
ของตัวมันเองออกมานะคะ
ของ ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ
ตัวนี้ดีนะคะ กินแล้วช่วย
ชุ่มคอนะคะอันนี้ออกมาแล้ว
ชุ่มคอ
นำไปใส่เครื่องโถปั่นนะคะแล้วก็บดปั่น ให้เป็นน้ำออกมาแล้วเราก็กรองกรองเสร็จแล้วค่ะมันก็จะได้น้ำนี้ออกมาเห็นไหมคะเห็นแค่สีเนาะ ก็ถ้าเรารอมันจะช้าใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งเหล่านี้บางครั้งเวลาเราทำอาหารนะคะเราจะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมด้วยอย่างเช่น เราต้มต้องต้มไปอีกสิบนาทีข้างหน้าจนกว่าส่วนของ น้ำแดงนะคะหรือมะม่วงหาวมะนาวโหนุ่มแล้วเอามาบดปั่นแล้วก็ใส่ผ่านกระชอนหรือผ้าขาวบางค่ะคั้นเอาส่วนที่เป็นน้ำออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ขอ
ท่าน ท่านผู้ชมอาจจะงงได้ว่าทำไมมะขามป้อมแล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโหเราสามารถกินสดได้
ค่ะ
แต่ทำไมเราต้องไปต้ม
ใช่
เพราะว่าเครื่องดื่มเราไม่สามารถที่จะคือเครื่องดื่มต้องผ่านการพาสเจอร์ไรซ์
เรา เห็นไหมคะสีสวยเลยน้ำตะไคร้
แล้วก็ช่วยคุณค่า
ค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะตอนนี้เราจะมาใส่น้ำมะนาวกัน นะคะสำหรับความเปรี้ยว ความหวานนะคะขึ้นอยู่กับเราทั้งนั้นเลยนะคะว่า เอ่อต้องการรส นะคะ ไหนมากกว่านะเอ่ออันไหนอย่างเช่นบางคนชอบเปรี้ยวนำนะคะเพราะเป็นน้ำผลไม้ใช่ไหมคะก็จะชอบเปรี้ยวนำมากกว่าหวานผ่านเหยือกซะ
ก็
นะคะหรือถ้วยตวงที่มีลักษณะเป็น ปาก แหลมนิดนึง
รสชาติน้ำนี้จะออกรสชาติเปรี้ยวนำหวานตามใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เห็นสีไหมคะ สวยเลย นะคะ อันนี้พอเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ตกแต่งด้วยปากแก้วนิดนึงค่ะ
ส่วนใหญ่การตกแต่งอะค่ะเขาก็จะดูจากวัตถุดิบที่เราใส่ลงไปในเครื่องดื่ม เครื่องดื่มเรามีวัตถุดิบอะไร เราก็จะเอาตัวนั้นเนี่ยมาเป็นตัวตกแต่ง เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้ได้ว่าอ๋อ
อ่าสังเกตว่าน้ำมันเริ่มออกจากมันหมูแล้วนะครับเห็นไหม
อ่า เห็นไหมคะ หดตัวด้วย
สีเริ่มใสละ
นะคะ มีลักษณะของการหดตัวของชิ้นอาหาร มีลักษณะของการ เอ่อ โค้งงอนะคะ
นะเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับส่วนผสมเริ่มเข้ากันละ
นะคะ ค่ะ ไฟก็เริ่มเบาๆแล้วเนาะ อ่า
ใช่ครับ อ่า
ค่ะ
โอเค
เห็นหอมไหมคะ
หอมเจียวนะครับหอมเจียว
เนี่ยแหละค่ะ ชิ้นอาหารเท่าๆกันนะคะ มันก็จะทำให้ดูเวลาตัก ชิมนะคะ ก็จะอร่อยค่ะ
ใช่ครับ
อ่า หมดแล้วค่ะ
ส่วนผสมเข้ากันหมดแล้วนะครับ
เห็นไหมคะ
โอเคครับ
นะคะคลุกคลุกคลุก ทั่วไหมคะอาจารย์
ทั่วแล้วครับทั่วแล้วครับ
ทั่วแล้วค่ะนะคะ หลักการเดียวกันค่ะ หลังจากที่อยู่ในกระทะเนี่ยมันจะเกิดความร้อนเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ให้ทุกคนปิด เตาไฟแล้ว เอาขึ้นจากกระทะค่ะนะคะ โดยจะได้เกิดการคลายความร้อนค่ะ เห็นไหมคะ
ได้
ค่ะ เห็นไหมคะ จะมีส่วนของผงละเอียดแล้วก็บางส่วนที่ยังเกาะตัวกันเป็นก้อนอยู่นะคะ เราก็จะพักจนกระทั่งค่อนข้างเย็นนิดนึง แล้วก็เอาสวมถุงมือค่ะ แล้วบี้เข้าหากันนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนนั้นก็จะมีลักษณะของการแตกกระจายเกิดขึ้นค่ะ อันนี้ค่ะคือส่วนของ ผงโรยข้าวรสต้มยำ นะคะ แบบไทยๆนะคะ เพราะเรามีส่วนผสมของน้ำพริกนั่นเองค่ะ นะคะ ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะคะว่ารายการทำไม่ได้ยากเลย ส่วนผสมวิธีการเป็นหลักการของอาหารที่เป็นลักษณะของน้ำพริกแบบไทยๆกลุ่มแห้งนั่นเองค่ะ